แฟนผีว่าไง หากแมนยูยกเครื่อง midfield แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังมองหากำลังเสริมในแนวกองกลาง เพื่อเสริมเกมรุกในช่วงฤดูกาลหน้า แม้ว่าพวกเขาจะมีกองกลางที่ดีอยู่แล้ว ล่าสุดมาเซ ซาบิตเซอร์กองกลางตัวยืมเพิ่งยิงประตูแรกให้กับทีม หลังจากย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ ซึ่งซาบิตเซอร์ยิงประตูสำคัญให้ปีศาจแดงพลิกนำฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง ก่อนจะเอาชนะ สามต่อหนึ่ง ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นอกจากนี้ แมนยูที่มีวาเวกฮอสศูนย์หน้าร่างโย่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ยืมตัวมาจากเบอร์ลี่และจะอยู่ร่วมทีมจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยไม่มีออปชั่นซื้อขาด แต่ทั้งนี้แหล่งข่าววงในระบุว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงซื้อขาดถาวรเกิดขึ้นกับนักเตะรายนี้ จากรายงาน ทั้งเบอร์ลี่และบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเปิดรับข้อเสนอนี้ และการทำข้อตกลงอาจง่ายขึ้นหากว่าผู้เล่นทั้งสองต่างมีความสุขภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก อย่างไรก็ตามมีคำถามตามมาว่า แมนยูที่มี midfield ในทีมชุดใหญ่ ห้า คนที่อายุมากกว่า ยี่สิบเก้า ปี นั้นอาจเป็นปัญหาที่จะกำลังตามมาในอนาคตหรือไม่ โดยคาเซมิโร่ คริสเตียน อีริกเซน บรูโน่ แฟร์นันเดส สองคนแรกอายุ สามสิบเอ็ด ปี และแฟร์นันเดสอายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนแข้งสำรองอย่างเฟร็ดและซาบิเซอร์มีอายุ สามสิบ ปี แต่ทั้งนี้ยังเร็วเกินไปที่แมนยูจะยกเครื่องกองกลางทั้งหมด โดยแข้งหลังอย่างคาเซมิโร่ อีริกเซน และแฟร์นันเดสน่าจะกลับมารวมพลได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้า และต้องติดตามต่อไปว่าเอริกเทนฮากจะเซ็นสัญญาใหม่กับ midfield ที่มีอยู่แล้วหรือว่าหาตัวเลือกใหม่ที่มีอายุน้อยกว่ามาร่วมทีม